สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการซูซูกิ
สวัสดีครับ
The Kop End นะครับ วันนี้เราจะมาถกกันถึงเกมแรก
อืมฮึ
ที่ลิเวอร์พูลจะลงเล่น Premiereleague คืนนี้นะเจมส์
ครับ ครับผม
สี่ทุ่มครึ่งโอ้โห
สนับสนุนโดย Suzuki You Drink Don't Dive รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
เจอของหนักเลยนะ
ก็เป็น ใช่แล้วก็เป็นเป็นอีกหนึ่งวันนะที่รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่โอ้รอคอยกันมา
อ่า ครับ อืม
ยาวนานไหมตั้งแต่จบฤดูกาลไปอะ
เอาจริงๆก็ถือว่ายาวนานเหมือนกันนะ
ตั้งแต่วันที่เสมอซ้ำตัน สี่สี่ อ่ะ
ครับ
ใช่ไหม <laughs> แล้วก็รอมาถึงวันเนี้ย
ครับ
คือเหมือนกับว่าฤดูกาลที่แล้วจบลงสักทีหนึ่ง
อ่าใช่
ได้อันดับห้าใช่ไหมเออแล้วก็โอ้โหลุ้นกันมาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทีมหรือไม่สุดท้ายเนี่ยอ่ะก็มีออกไปเพียบเลย
ใช่ใช่ อืม อืมอืม อ่า
มีเข้ามาสาม
ใช่
เออแต่ก็สร้างความน่าตื่นตาตื่นใจเพราะสามที่เข้ามาเนี่ย
มันเป็นสามแบบคุณภาพเน้นๆเลยนะ
เออแล้วมันเป็นการเขาเรียกว่าเปลี่ยนแผงกลางเลยนะ
อืม
สามคนที่เข้ามาเป็นกองกลางคุณภาพแล้วค่าตัวนี่โอ้โหแพงๆทั้งนั้นนะ
ครับ แต่ละคนนี่ต้องบอกว่า ต้องบอกว่านอกเหนือจากฝีเท้าแล้วนะครับ
อืม
ค่าตัวที่จ่ายไปเนี่ย โอ้โห
ใช่
หนักๆทั้งนั้นเลยครับหนักๆทั้งนั้นเลย
ใช่แต่ก็ก็คาดว่านะจะคุ้มค่า
อืม อืม
ทุกเรียกเพนนีใช่ไหม
ทุกเพนนีทุกปอนด์
ทุกเพนนีใช่แต่ว่ามาเริ่มโอ้โหเริ่มนับหนึ่งเกมแรกเนี่ยลิเวอร์พูลไปเยือนเชลซีโอ้โห
อืม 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 ครับ
เชลซีเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเกม
เยอะมาก
ใช่เพราะว่าไปดึงโปเชตติโน่ใช่ไหมมาคุมทีมแล้วก็โอ้โหโครงสร้างทีมนี่
ครับ ครับ
หน้ามือหลังมือนะเปลี่ยนเพียบเลยเจม
ใช่ โอ้โหครับ ขาออกนี่นับกันไม่ถ้วนนะครับขาเข้า
ใช่ ขาเข้าก็เต็มไปหมดนะ
ก็ก็ยังงงว่า โอ้โห ใครมามั่งเนี่ย
<laughs> ใช่
<laughs> ต้องบอกว่าเสี่ยท็อตเนี่ยนะครับ เอ่อ ลงทุนจัดการเปลี่ยนแปลงโฉมของเชลซีแบบ โอ้โห แบบเต็มที่เต็มกำลังหลังจากที่เคยจะมีโปรเจกต์ ต้องใช้คำว่าเคยจะมีโปรเจกต์ยาวกับแกรมพอตเตอร์นะพอมาเป็นโปเชตติโน่ก็เหมือนกับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่แล้วโปเชตติโน่เขาก็ไม่ใช่มือใหม่หัดขับ
ใช่
เขามีประสบการณ์ในการคุมทีมใน Premiereleague มาแล้วอ่าใช่ไหม
อ่า ครับ
ซาแธมป์ตันท็อตแนมฮอตสเปอร์อะไรเงี้ย
สเปอร์ ใช่
รูปแบบการเล่นชัดเจนเชลซีของโปเชตติโน่เนี่ยจะเป็นเชลซีที่เล่นเกมรุก
อืม ครับ
ดูสวยงาม
อืม
อ่าก็ปรับมาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็ชัดเจนว่ามิดฟิลด์ตัวรับน่ะมันจะเป็น
ครับ อืม
key man ซึ่งเขามีคนหนึ่ง
ครับ เอนโซ
เอนโซเฟร์นันเดสแต่อีกคนหนึ่งเนี่ย
อืม ใช่ครับ
ก็ต้องมาดูกันว่าเกมนี้เขาจะใช้ใครเพราะว่า
อืม คอนเนอร์กาลาเกอร์หรือเปล่า
ก็มีอยู่สองตัวเลือกที่ที่เป็นไปได้ตอนนี้นะคอนเนอร์กาลาเกอร์กับอังเดร
ครับ อืม อืม
ซานโตสส่วนกาลาเกอร์เนี่ยแววแววว่าถ้าไทเลอร์อดัมส์
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
เซ็นเข้ามาแล้วพร้อมลงเล่นเนี่ย
อืม
กาลาเกอร์อาจจะต้องย้ายเพราะเป็นตำแหน่งที่
อืม ทับกันพอดี
ที่ทับกันพอดีแต่ว่านัดเนี้ยน่าจะเป็น
อืม
คอนเนอร์กาลาเกอร์
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือว่าเชลซีเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาที่แนวรุกยังไงเพราะเอ็นคุนคู
อา
เจ็บเข่าพักสี่เดือนใช่ไหม
นั่นนะ โชคร้ายมากครับ
ใช่แล้วก็แผงหลังอาจจะเห็นรีไวโควิล
ใช่ ยืนเซนเตอร์กับเตียโก้ซินวา
เหมือนพ่อกับลูกยืนด้วยกันนะ
อาใช่ครับ <laughs> สามแปด
เทียโก้สามได้สามสิบแปดนะ
สาม สามแปด แล้ว
โควิลยี่สิบเนี่ยอ่ายืนด้วยกัน
อายี่สิบ อืม
ส่วนลิเวอร์พูล
ครับ
น่าน่าคิดนะเจม
อืม
ว่า คล็อปจะจัดทีมอย่างไร เพราะหลังจากที่เล่นกับดาร์มสตัดจำได้ที่เกมเกมอุ่นเครื่องที่ชนะ
อ่า ใช่
สามหนึ่ง ใช่ไหม
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
อ่าแล้วก็วันนั้นเนี่ยคล็อปเนี่ย
ครับ
จับแมคคาลิสเตอร์ไปเล่นในตำแหน่งเบอร์หกนะ
อืม ครับ
แล้วก็ใช้กักโปถอยมาเล่นเป็นเบอร์แปดนะอยู่ทางซ้ายโซโบไซเล่นด้านขวา
อืม ครับ อืม อยู่ทางขวา
แล้วก็ใช้โมซาร่าเล่น
อืม
หน้าขวาหน้าซ้ายเป็นหลุยส์ดีอาร์ตหน้าเป้าคือดีโกโชตา
ครับ อืม ครับ อืม
เพราะเกมนั้นเนี่ยเคอร์ติสโจนซึ่งถูกทดลองไปเล่นในตำแหน่งเบอร์หกอ่ะไม่ค่อยสมบูรณ์มีการเจ็บเล็กน้อยไงแล้วก็ถูกใช้งานแค่สิบหกนาทีสุดท้าย
ในในหมายเลขหกอ่า ครับ ใช่ อืม
คล็อปก็เปรยๆนะบอกว่าสถานการณ์ หลังจากวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเขามองไปถึงเกมเนี้ยกับเชลซีเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าตัวเลือกที่ดีที่สุดนะเวลานี้น่าจะเป็นแมคคาลิสเตอร์นะ
อืม
เล่นในตำแหน่งเบอร์หกเพราะเขาบอกว่าต่อให้ได้ใครเข้ามาในช่วงตลอดเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาน่ะ
อือฮึ
เขาบอกว่ามันไม่น่าจะพร้อม
ครับ
ลงเล่นแต่ทีนี้ถ้าคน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 นั้นเนี่ย
อืม มาประเมินผมว่าอยู่ที่เรื่องของความพร้อมสภาพความฟิตไอ้เรื่องเรื่องฝีเท้าความคุ้นเคยอะไรเนี่ยผมว่ามันมันก็ยังเห็นแล้วล่ะอ่าเรื่องของความฟิตเนี่ยจะใช้เลยไหมเพราะว่าเกมแรกเกมสำคัญมันแล้วมันเป็นเกมเยือนด้วย
อืมใช่ใช่ อืม ใช่ อืมใช่ไหม
อืมมันไม่ง่ายๆไง
อ่ะสมมุติว่า คล็อปยืนยันยังยืนยันคำเดิมว่าเขาเขาจะไม่ใช้คนที่มาใหม่ต้องให้เวลาในการปรับตัวอีกนิดนึงอะไรเงี้ยสมมตินะ
ครับ อืม อือฮึ
เราอาจจะเห็นแมคคาลิสเตอร์ไปเล่นในตำแหน่งเบอร์หก
เป็นเบอร์หก อืม
เขาเล่นได้เขาบอกว่าเล่นได้แต่ว่า
อืม ครับ
ในช่วงเวลาสั้นๆนะคงจะไม่เล่นแบบถาวรอ่าไม่ใช่ long term
ใช่ไม่ใช่ long term อ่ะก็คือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
แต่เขาเล่นได้เล่นได้และทั้งทีมก็ต้องเล่นแบบ
ครับ อืม
มันมีเกมเกมมันต้อง compact ด้วยไม่ใช่แบบ
ใช่
ต่างคนต่างเล่นแล้วปล่อย
คือไม่ย้วยนะครับไปเคลื่อนไปด้วยกัน
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
อ่า
อ่าอ่าน่าน่าจะได้เห็นแมคคาลิสเตอร์เล่นตรงนั้นใช่ไหม
อ่า ครับ อืม
กักโปถอยลงมา
ครับ
เล่นเล่นเป็นกลางกับโซโบสไลใช่ไหมแล้วข้างบนก็น่าจะเหมือนเดิมดาร์วินนูนเยสอาจจะเป็นสำรองไปก่อนนะ
แล้วก็โซโบสไลน์ อืม ใช่ ใช่ใช่ ก็คือเหมือนเหมือนเกมกับดาร์มสตัดท์น่ะมันเป็นการจำลองเกมการแข่งขันจริงเลยล่ะผมมองว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ ก็ข้างหน้าซาร่า
อ่า หลุยส์ดิอาซโชต้า
อ่าโชต้า ใช่ไหมแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็คงไม่เปลี่ยน
อ่า ครับ
back four เทนอาโนโกนาเต้ฟันไดแล้วก็ล็อบโบใช่ไหมประตูก็อาริซง
อืม ครับ แล้วก็แอนดี้อ่า ครับ
ก็น่าสนใจเพราะว่า pre-season ห้านัด
อืม
ลิเวอร์พูลนี่ยิงยิงระเบิดเลยนะ
ก็เสียระเบิด
สิบแปดลูกยิงสิบแปดเนี่ยเสียสิบเอ็ดอ่ะ
<laughs> ครับ อ่า อ่า
clean sheet อยู่เกมเดียวเกมที่ชนะ
ครับ อืม
เลสเตอร์
เลสเตอร์
แล้วประตูสุดท้ายที่เสียเนี่ยเสียให้ดามสตัดแล้วเหลือเชื่อไหมดามสตัดน่ะ
อืม ครับ อืม
ซึ่งเป็นทีมน้องใหม่ของบุนเดสลีกาใช่ไหมเจมส์เขาอุ่นเครื่องทั้งหมดนะ
ครับ อืม
ก่อนเข้าสู่ฤดูกาลหกนัดเขายิงได้ลูกเดียว
<laughs> ยิงไม่ได้เลยก่อนหน้านั้น
เนี่ยแล้วมายิงได้ลูกเดียวยิงยิงลิเวอร์พูลนี่แหละ
<laughs> ลิเวอร์พูล <laughs> แม่เอ๊ะมันน่ากังวลไหมเกมรับ
มันก็น่ากังวลแหละน่ากังวลน่ากังวลบวกกับเชลซีเนี่ยเหมือนเขาจะ
นะพี่น้อง อืม อืม
วางแผนที่จะโจมตีเกมรับซี่ขวาของลิเวอร์พูล
ครับ อ่า อีกแล้วนะฮะ
แต่เชลซีอาจจะผิดแผนตรงที่ว่าเอ็นคุนคูอ่ะ
อืม ไปเจ็บเนี่ย
ดันมาเจ็บไง
อืม
ใช่ไหมแต่เขาเขาน่าจะใช้พื้นที่ตรงนั้นอ่ะเพื่อที่จะโจมตี
อืม ครับ
คาดว่าจะเป็นมูดริกนะที่จะเล่น
อ่ามีไคโลมูดริก
อยู่เป็นตัวรุกฝั่งซ้ายแล้วก็มีเบนชินเวลซึ่งซึ่งซึ่งเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกได้ดี
อ่า ใช่ อืม อ่า น่าจะขึ้นไป combination กันนะ
แล้วก็น่าจะเล่นร่วมกับ
อืม
เออ่า
เอนโซ แล้วก็ม
มีกีลางรุกอ่ะชูเมกาชูเมกาแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยนิโคลัสแจ็กสัน
ชุกวูเมเซ่ชุกวูเมกาอ่า ครับ
ซึ่งตรงนั้นถ้าลิเวอร์พูล ปิดจุดอ่อนตรงนั้นได้นะเออก็ก็ได้ได้ลุ้นแหละเพราะว่าเกมรุกลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม อืม ครับ
ยิงได้ทุกนัดนะเจมส์
ใช่
เออ
แล้วก็ยิงได้หลากหลายนะ ไม่ใช่แค่ยิงอยู่คนเดียวนะ
ใช่แต่นั่นคือเกม pre-season นะแล้วของจริงเนี่ย
ครับ อืม
มันก็ไม่ง่ายที่สำคัญอ่ะ
อืม
การเล่นกับเชลซีช่วงหลังเนี่ยไม่ว่าใครจะคุมเนี่ย
อ่า
มันออกเสมอมาหกเกมติดนะเจมส์
มันศูนย์ศูนย์
แล้วศูนย์ศูนย์มาสี่เกมติดเลย
ใช่ มันศูนย์ศูนย์ซะส่วนใหญ่เลย เกมนี้จะออกมาไงพี่หน่อง
ใช่ไหม ก็ก็ถ้าดูจาก pre-season เนี่ยแล้ว
อืม
การการทำบอลของ
ครับ
ของโปเชตติโน่ใช่ไหม
อืม ครับ
รวมไปถึง
อืม
เกมที่ลิเวอร์พูลเล่นในห้านัดที่ผ่านมาใน pre-season น่ะ
อืม
มั่นใจนะว่าไม่ศูนย์ศูนย์เจมส์
อืม
เจมส์คิดว่าจะศูนย์ศูนย์ไหม
เอ่อ ผม ผมคิดว่าน่าจะมีสกอร์
อ่า
อ่า เพียงแต่ว่าในฐานะแฟนลิเวอร์พูลเรามองว่าโชคดีแล้วที่เจอเชลซีตอนเนี้ย
อืม อ๋อเหมือนเชลซียังยัง
เขายังไม่เข้าที่เข้าทางเขายังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ
ยังไม่เข้าที่เข้าทางใช่ไหมเออ
ผมมองไปที่ว่า เฮ้ย มีโอกาสมีแต้มสูงนะ
ใช่แต่ว่าด้วยความที่ทั้งสองทีมเป็นทีมใหญ่ไงแล้วซีซั่นที่แล้วเนี่ย
อืม
ไม่ดี
อืม ไม่ดีทั้งคู่
ต้องการออกสตาร์ทด้วยผลงานที่ดีไงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็อาจจะเป็นสำหรับลิเวอร์พูลน่าจะเป็นโจทย์ยากส่วนตัวมองว่ายากนะเจมส์ที่จะไปเอาสามแต้มอ่ะ
ไม่ดีทั้งคู่อืม ครับ อืม อืม
แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมี
มี
มีตรงที่ว่าสภาพของเชลซีดูดูยังไม่สมบูรณ์บางตำแหน่งนะ
ใช่ ใช่ครับ อืม
เอ็นคุนคูหายไป
ครับ
แล้วก็ตำแหน่งกลางรับที่ที่จะมายืนคู่กับเอนโซอ่ะ
ต้องใช้อ่า มันก็เป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์ที่ อ่า ต้องบอกว่าก็ยังไม่ ไม่ ไม่ ไม่ถึงระดับแบบไกเซโดอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าหรืออังเดรซานโตสซึ่งเล่นดีก็ยังเด็กอยู่ถูกไหม
อ่า ใช่ใช่
อ่าตรงนี้แหละก็จะเป็นโอกาสของลิเวอร์พูลแต่ถ้า
อืม
ลิเวอร์พูลยังแก้ไม่ตกในจังหวะที่โดนเล่น
แบบเสียบอลน่ะ
สวนกลับอะไรเงี้ยจังหวะ transition อะไรเงี้ยแล้วโดนโดนโยนข้ามลายไปเงี้ย
อ่าแล้วก็สวนกลับมา transition อย่างนั้นน่ะอืม ครับ
ก็มีโอกาสเสียประตูเหมือนกันเพราะว่านิโคลัสแจ็กสันน่ะ
อืม เร็ว
น่ากลัวนะ
แล้วก็ไปกับบอลได้ดีไปกับบอลได้ดี
ลองลองทิ้งบอลไปหลังลายแล้วเขา
เขาสอดไปเอาอ่ะ
speed ขึ้นมาเนี่ยหยุดยาก
อืมอืม อืม
อืมตรงนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันเจม
อันตรายเหมือนกันแล้วก็ยังมีผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงอย่างราฮิมสเตอร์ลิง
อืม อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมครับที่ ที่พร้อมที่จะเจาะแนวรับของลิเวอร์พูลด้วย
ใช่ ก็หนึ่งเนี่ยหวังว่าเกมนี้จะสนุกมีประตูและสุดท้าย
ใช่ อืม
ส่วนตัวพี่หวังนะ
ครับ
ลิเวอร์พูลจะยิงได้มากกว่า
อืม
เจมส์
เขาก็หวังอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเราโหเราเปิดมาด้วยความหวังนะ
<laughs> เออ เออ
แล้วมันก็โอ้โหเล่นไม่ดีเลย
เออเออ
<laughs> ขอให้เกม flow ให้ให้ไหลลื่น
อ่า ใช่
นะครับ เอ่อ มันยังไม่ต้อง invert ก็ได้
เออ
<laughs> เอา back four ยืนแน่นๆยืนให้เต็ม
เออเออเออ
shape ก่อนใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
อ้าว สองหนึ่งนะ
โอเค
บุกชนะนะ
อ่ะ ก็ก็ เอาใจช่วยทีม
ครับ อืมอืมอืม
น่าจะชนะคิดว่าน่าน่าจะนะมีโอกาสอ่ะใช้คำว่ามีโอกาสที่จะชนะ
มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาส อ่า
ก็ติดตามกันคืนนี้นะ
โอเคครับ
สี่ทุ่ม
อืมโอเคครับ
ครึ่งนะครับ ครับครับสำหรับ The Kop End วันนี้ต้องขอขอบคุณรถยนต์ Suzuki You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัสรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณครับ Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรกจาก Alpha Volantis Horizon สามร้อย โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในมิติตัวรถขนาดคล่องตัว ด้วยน้ำหนักตัวรถเพียง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม ทำให้ขับขี่เคลื่อนตัวง่ายขึ้น ควบคุมน้ำหนักรถสบายขึ้น และใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น แต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ตามแบบฉบับเครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี Horizon สามร้อย ยกระดับที่สุดแห่งความหรูหรา ดีไซน์ระดับพรีเมียมกับชุดตกแต่งโครเมียมรอบคัน สอดรับกับท้ายรถรูปทรงเพียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วย side vent สะท้อนความโดดเด่นยิ่งขึ้นกับระบบไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light และชุดไฟเลี้ยวรวมกันในชิ้นเดียว ส่วนมาตรวัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ให้ขับขี่สบายยิ่งขึ้นด้วยที่พักเท้าขนาดใหญ่พร้อมองศา ความเอียงที่ได้รับการออกแบบให้รองรับทุกสรีรศาสตร์ของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไฟสำรองอเนกประสงค์ ยู เอส บี สอง ช่อง มีช่องเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ รวมถึงช่องเก็บของที่ง่ายต่อการใช้งาน Horizon สามร้อย มีทั้งหมด สาม สีได้แก่สีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Hazy Sky Grey และสีดำ Deep Space Black ราคาจำหน่าย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า Facebook Alpha Volantis เว็บไซต์ alpha volantis dot com YouTube Alpha Volantis